ครับสวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ก็วันนี้ก็เข้าไร่กันนะลุงน้อย วันนี้เข้ามา ปลูกพริกนะวันเนี้ย เมื่อวานนี้มาเดินสายน้ำหยดนะลุงน้อยมาวางแป๊บเนี่ย วางแป๊บแล้วก็เดินสายน้ำหยด แล้วก็โรยปูนขาว เมื่อคืนฝนตกนะคืนฝนตกเยอะเลยดูแล้วนะน้ำขังเนี่ย ทั่วเลย ปูนขาวละลายหมดเลยนะ ปีนี้ทำหญ้าไม่ได้นะคนนะคือไถที่ปีนี้ฝนดีไถที่ปั๊บฝนตกไถที่ปั๊บฝนตก คือหญ้าก็เลยลุกพุ เลยขึ้น แล้วก็ก่อนที่จะ วางสายก็ไถไม่ได้นะเพราะดินเขายังเปียก ยังแฉะอยู่ ปีนี้ลุงน้อยก็ขยายปลูกมากกว่าเก่าไปอีกหน่อยนึงนะ วันนี้มากับ ZT นะ เมื่อวานก็วิ่งไปเอาพริกมาที่ทางไปทุ่งสนุนนะ ร้าน อะไรพันก้าเนี่ยนะทุกคนพริก ต้นกำลังสวยเลยนะต้นกำลังปลูกนะ พัน อัมพวาโกนะ ต้นสวยๆเลย นี่นะต้น อันนี้ ลุงน้อยลงไว้ที่โน่นมั้งนะที่กระท่อม อันนี้เอามาแค่ น้อยๆก่อนเดี๋ยวหมดแล้วก็ ไปเอาขึ้นมาใหม่ให้เขาอยู่ในร่มก่อน เดี๋ยวก็จะปลูกทั้งแถบทั้ง ติดป่ามันเนี่ยนะ แล้วก็ค่อยๆเข้ามาเลย เดี๋ยวหญ้านี่เดี๋ยวเวลาขึ้นเวลานั้นให้รอดินที่สวยเหลือลุงน้อยจะ เอาไฮเปอร์เอ็กนะรถปั่นน้อยนะ รถปั่นน้อยมาปั่น แต่ข้างกกก็จะสาดขึ้น นี่นะทุกคนมันแปลงนอกของลุงน้อย พันนี้แบม หรือถ้าชื่อในเกษตรเขาก็เรียกว่าระยองสี่ ปีนี้ไม่ค่อยโตนะต้นไม่ค่อยสูง แต่กกใหญ่ ปีนี้แปลงในบ้านปลูกที่หลังต้นสูงกว่าแปลงนอกปลูกก่อนต้นไม่สูงไม่แรงต้น ลุงน้อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งต้นนะ ปีนี้เน้นปุ๋ยหัวปุ๋ยเร่งหัว ก็จะมีเกาะนี้อยู่เกาะนึงนะเป็น เรียกแขกดำเนาะ แขกดำบางคนก็เรียกทองดำอะไรเนี่ยลองปลูกไว้หน่อย จะลองดูนะแปลงนี้นะลุงน้อยว่า ขุดคราวนี้ ลุงน้อยว่าจะทำข้าวโพดนะเนี่ยจะลองทำข้าวโพดแปลงใน ทำสัก10 ไร่นึงแล้วก็แถบนอกแล้วก็แถบ ฝั่งนี้ฝั่งพริกนี่ก็จะทำมันอย่างเก่านะ คิดว่า จะลองทำข้าวโพด ข้ามแล้งนะ น่าจะขุด ช่วงเดือนตุลาของลุงน้อยนะเนี่ยแปลงเนี้ย ครับเดี๋ยวลุงน้อยค่อยๆ เริ่ม ปลูกพริกก่อนนะ ปลูกพริกลุงน้อยก็แทงรูนะทุกคนนะใช้ไม้ เดี๋ยวลุงน้อยจะพาไปดูนะ ด้านนั้นอ่ะ กี้ลุงน้อยก็แทงไว้ 4-5 รูแล้ว ทุกทีลุงน้อยจะหยดน้ำถ้าดินแห้ง ลุงน้อยก็จะหยดติดเครื่องหยดน้ำ แล้วก็เจาะรูนะ เลยจังหวะ ฝนเขาตกพอดีนะ เดี๋ยวลุงน้อยดับเครื่องก่อนนะ จังหวะฝนก็ตกเยอะเมื่อคืนเลยไม่ต้องดึง ก็เจาะลุงน้อยก็เจาะได้เลย ดินเปียกดินอ่อน ปีแล้วนี่หยดไปเจาะไป นี่นะ ไม้ แล้วก็ลุงน้อยก็เสียมปลายให้แหลมนะ โอ้ดินติดเต็มเลย แล้วก็ ลุงน้อยปลูกปีนี้ก็ระยะนี้นะ60อันนี้ลุงน้อยช่วงแป๊บห่างมาว่าช่วงนี้ก็ประมาณ60เหมือนกัน เอาไว้ลดเลี้ยวหัวกลับหัวเวลาลุงน้อย ปั่นนี่นะ ปั่นร่อง ว่าจะไม่เก็บท่อนะลุงน้อยอ่ะ ก็เอาไว้ลดเลี้ยวหัวเนี่ย ลุงน้อยก็แทงเจาะรูอย่างนี้นะเนี่ย เขาจะมี นี้บอกอยู่นะเนี่ย30มีรอยลุงน้อยก็เจาะใช้ไม้เจาะไปเรื่อย จะพอดีอะทุกคนนะที่ลุงน้อยทำปีแล้วนะแล้วเราก็ ดึงพริกออกมาเบ้าแล้วก็แย่ๆลงไปเลยนี่นะ เนี่ยเข้าไป ลึกจัดก็ไม่ดีนะอันนี้น่าจะลึกไปลุงน้อยเจาะลึกไป ครับเดี๋ยวลุงน้อยค่อยๆปลูกก่อนปลูกรอภรรยาคือภรรยายัง ไม่ออกมา นี่นะหญ้าโห เมื่อวานรีบ ไปเอาต้นพริกด้วยนะไม่ได้ดายออกเลย ครับก็ น่าจะมาซ้ำพรุ่งนี้อีกนะเพราะวันนี้ก็ไม่เสร็จวันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ ก็ได้ หลายแถวครับ ก็เหลือประมาณ อีก6 ถาดนะ ลูกพริกเหลือประมาณอีก6 ถาด ลุงน้อยก็จุ่ม ให้น้ำนะ คือเอาเขาจุ่มน้ำเอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็จะมาปลูกต่อ เหลืออีก เดี๋ยวนะ ประมาณ10แถว6ถาดก็ ใกล้เคียงนะ ถ้าไม่พอก็จะเป็นช่วงท้ายช่วงโน้นนะ ถ้าไม่พอลุงน้อยซื้อถั่วฝักยาวมาเกี่ยมไปแล้ว ช่วงนู้นเดี๋ยวจะทำถั่วฝักยาวนะ ก็ปลูกแล้วก็ประมาณนี้นะ ระยะห่างของลุงน้อยก็ แถวต่อแถวอย่างนี้นะ ระยะห่างช่วงนี้ก็ 1.20 เมตร ส่วนระยะห่างของต้นจากต้นนี้ไปต้นโน้นก็60ปลูกเหมือนปีแล้วนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ